สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้จะพาไป ลุยปลุกพลังตัวละครกันนะครับ เราไม่เคยทำคลิปปลุกพลังเลยแล้วซึ่งจริงๆแล้วของแอดที่เล่นๆมาก็เพิ่งปลุกพลังไปอยู่ตัวละครเดียวเอง แต่ก็ปลุกไปยังไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เลยวันนี้จะพามาดูว่าวิธีการปลุกพลังเป็นยังไง แต่ก่อนจะไปดูนี่เลย มาดูนี่ก่อนเลยครับนี่ อ่าที่ อะไรเนี่ยบทกลางนะครับ บทกลางมีจุดสีแดงขึ้นมาเป็นจุดเตือนสีแดงขึ้นมานะครับ เราเข้าไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น นี่เห็นไหมครับ มีจุดเตือนมาอีกแล้วนี่นี่นะครับ แตะเข้าไปเลย อ่าบทเพลงสรรเสริญนะถ้าได้ล็อกอินเป็นเวลา เจ็ดร้อยสามสิบหก วันเพราะแอดแอดล็อกอินพยายามล็อกอินทุกวันนะ วันหนึ่งก็ถ้าไม่มีเวลาเล่นก็เข้ามา เก็บ พวกจุดสำคัญสำคัญ เช่น ไปโยกสล็อตในนครลอยฟ้า ไปเก็บไอ อะไรอะชิ้นส่วนชิ้นส่วน ไอไอชิ้นส่วนการ์ดวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่สองสามรายการเท่านั้นแหละ นะฮะ ก็โอเคฮะเขาเข้ามาแล้วได้อะไรเนี่ย เขาบอกว่า มันจะได้ตรงนี้นี่นะครับได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ นี่ให้รับเลยจะได้ของตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่ะรับเลยแตะรับปั๊บ รับมาสองรายการแต่ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ยแตะปั๊บสมบัติเฉลิมฉลองอ่ามีหนึ่งรายการนะครับหีบอาวุธที่เต็มไปด้วยสิ่งของที่ยอดเยี่ยมโอ้ยอดเยี่ยมจริงป่ะเนี่ย ยังเป็นของที่ระลึกอันล้ำค่า นะของการเดินทางในเอลซาเลีย เปิดให้เลือกอาวุธ เอส เอส อาร์ กิจกรรมก่อนวัน อะไรเนี่ย ครบรอบสองปีได้หนึ่งชิ้น เอาละอันนี้คืออะไร อันนี้คือปาร์ตี้ชายหาด พื้นหลังเป็นนามบัตรนะครับเพลิดเพลินไปกับของขวัญซัมเมอร์กับ การพักผ่อนบนเกาะที่สดใส ปาร์ตี้ชายหาดและไวน์ชั้นดีอันนอ เป็นอย่างนั้นด้วยนะครับนี่ถ้าเกิดที่เราแล้วมาที่ผ่านมาเนี่ย แอดก็จะรับไปแล้วนะเนี่ยห้าร้อยวันก็รับไปแล้วนะครับ ถอยหลังไปสามร้อยหกสิบห้าวัน ห้าร้อยวันเจ็ดร้อยสามสิบหกวัน ต่อไป อ่าเท่าไหร่ฮะ ต่อไปจะเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบห้าวัน ครับเจ็ดร้อยสี่สิบห้าวันการล็อกอินทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบห้าอ๋อปัจจุบันนี้เราล็อกอินมาแล้วเจ็ดร้อยสี่สิบห้าวันแต่การรับรางวัลรอบหน้าจะต้องเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวัน นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวันโอ้โหอีกนานเลย อีกเป็นปีเลยฮะก็โอเคครับแค่นี้นะครับแค่นี้ ก็กากบาทออกไป นี่คือบทกลางนะครับรับบทกลางเสร็จเรียบร้อยอ่ะไปดู นี่กันดีกว่า นี่ปลุกพลังเลยตัวละครตัวนี้นะครับ นี่เล เลดิน พลัง หกพัน กว่าแล้วที่แอดเคยลุยไปแล้วเนี่ย ห้าพัน กว่าเนี่ย ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน นี่เลดิน หกพันเจ็ดร้อย แล้วลองดูซิว่าจะไปไหวไหม ก็ต้องเข้าตรงนี้เลยนะครับ นี่ นี่ปลุกพลังอยู่ตรงนี้ ติ๊กเข้าไปเลย นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการปลุกพลัง สาม ชิ้นนะครับ สาม ชิ้นนึงก็ซื้อได้จาก ร้านค้านะครับ จากร้านค้า หน้าแรกเลย ร้านค้าหน้าแรกเลย ร้านค้าตลาดมืดนะฮะ หรือไปซื้อได้ที่ดินแดนลอยฟ้ามีให้เลือกซื้อนะครับ นะครับ ได้ทั้งสองที่ แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยแนะนำมันว่าจะไปซื้อจากนี้ไหน แต่ตอนนี้แอดซื้อมามันพอนะครับเนี่ย หกสิบหก รูปดาว อันนี้คืออะไร ละอองดาววิเศษเนี่ย มี หกสิบหก ชิ้นแต่ใช้แค่ ห้า ชิ้น อันนี้เป็นคริสตัลสิ่งมีชีวิต มี ยี่สิบสาม ชิ้นแต่ใช้แค่ แปด ชิ้น อันนี้คริสตัลท้องฟ้ามี ยี่สิบ ชิ้นใช้ แปด ชิ้น ลองดูนะครับว่า จะผ่านไหม ท้าประลองเลย แอดคงไม่ไม่ใช้ ลุยเดี่ยวด้วยนะครับ ลุยเดี่ยวด้วย คงคงไม่ใช้ออโต้นะ ขอใช้ ใช้ธรรมดาดีกว่าเพื่อเรา จะป้องกันการโดนลุมนะครับ ไปล่อ เอ้ย ไม่มาเว้ย โอ้ ไม่มา เออเฮ้อ ไม่มางี้ก็ล่อเข้าไปงี้ก็มีสิทธิ์โดนลุมสองลุมหนึ่งเราก็แย่ ถ้าเดียวเดียว โอ้โห อย่างนี้ก็เดียวเดียวก็ไม่รอดแล้วอ่ะ เออ เรดินหกพันกว่าก็ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วเรดิน อ๋อ ด้าไปเจอม้า โอ้ แล้วเป็นจุดอ่อนอยู่ด้วย ไม่รอด นั่นไงครับ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านการปลุกพลังไม่ผ่านนะครับ ยกเลิกไป นะฮะ เรดินไม่ผ่านแล้วนะครับ หกพันกว่าเนี่ย แต่ว่าไปเจอม้า ด่าไปเจอม้า โอ้ เสร็จเลย อ่ะ ถอยหลังไปลองดูตัวนี้สิ นี่ก็ดาบอีกอ่ะ หกพันสี่ หกพันสี่ จะไปเจอม้าอีกไหมเนี่ย ลองดูนะครับ ถ้าเจอม้าอีกก็จอด เฮ้ย วันนี้ไม่เจอม้า อ้าว ลองดู วันนี้ลองออโต้ดูนะครับ ลองออโต้ดู หกพันสี่ จะผ่านไหมเนี่ย เออ ดาบไปเจอเวทขาวนะครับ เอาลองดูครับ ลองดูครับ นี่คือการปลุกพลังนะครับ นี่เบ็ตตี้นะครับ เบ็ตตี้ โอ้ย เอ้ย อุ้ย แหม ถ้าพลังมากกว่านี้อีกหน่อยมีสิทธิ์นะเนี่ย อันนี้ แล้วฮิวตัวเองก็ไม่ได้ด้วย ป๊าบ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ยังไม่ผ่านครับ ก็คงจะต้องรอให้พลังสูงกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยมาลุยอีกทีหนึ่ง โอเคฮะ อ่านว่าการปลุกพลังของเรา ไม่สำเร็จ อ่ะ ไม่สำเร็จเราไปดูนี่กันอีกอันนึงพาไปดูนี่ครับ ไปลุยด่านนี้ดีกว่าครับ งวดที่แล้วเนี่ยเราลุยด่านที่สามสิบมาแล้วใช่ไหมครับ ด่านที่สามสิบเนี่ยเราลุยผ่านมาแล้ว นี่ไปลุยด่านที่สามสิบเอ็ดนี่ ดูซิว่าจะผ่านไหมอ่ะ นะครับ ไปเลย ปั๊บ ติดครับ ติดครับ ติดด่านตรงระหว่างทางเดิน เมื่อเราติดระหว่างทางเดินมี monster มาดักรออยู่เราก็ต้องลุยแล้วครับ
勝負をつける
ลุยแบบอัตโนมัติครับ นี่
甘く見ないでほしいものだな。
เราใช้กองทัพที่เราจัดวางกำลังไว้แล้วนะครับ ก็มีห้าทัพของเรา อ่า มีทัพหอกของซูบิเระคันซึเกะ นะฮะ เฮ้ยลุยก็จะปูยักษ์ แล้วก็มีทัพม้าของเฮเลนานะครับ ทัพม้าของเฮเลนา ทัพดาบของวีรัตนะครับ ลองดูลองดู โอ้ ธนูเข้าด้านข้างได้นะครับ เข้าด้านข้างได้ นะ เป็นหมากที่เดินด้านข้างได้ แต่ว่าดาบแล้วเดินด้านข้างไม่ได้ ต้องเดินในแนวกากบาทนะฮะ อืม ได้สี่แฉกแนวกากบาท ส่วนธนูนั้นได้รอบตัวเลย หกทิศทางเลยนะฮะ เอาไปเจอกับทัพ ทัพน้ำ ทัพน้ำ วีรัตจะไหวไหม เพราะว่าเป็นการต่อสู้ที่อยู่กลางทะเลนะฮะ อยู่กลางทะเล เอาเบ็ตตี้ เบ็ตตี้ทำไมข้ามไปไกลจัง โอ้ยวีรัตอยู่คนเดียวเลย ไม่มีใครมาช่วยเลย อีกสี่คนไปลุมกระจุกกันอยู่ข้างบนลงมาเร็ว เออ เอ ไอ เฮ้ย เอ ไอ ฉลาดน้อยเนี่ย เออ คนยังโดนลุมอยู่ข้างล่างไม่ลงมาช่วย ไปลุมกันไปกระจุกอยู่ข้างบน ก็บอกว่าบางครั้ง เอ ไอ เนี่ยก็ไม่ได้ว่าฉลาดเลอเลิศไปซะเต็มประดานะครับ หลายๆส่วนเนี่ย การวางแผนในการมองภาพมุมกว้างต่างๆอ่ะ เอ ไอ ก็สู้มนุษย์สายตามนุษย์ไม่ได้ แต่หรือว่าเขาจะบล็อก เอ ไอ ไว้ให้มีความฉลาดแค่นี้ นะฮะ เพื่อให้เกมมันสนุกตื่นเต้นขึ้น เพราะถ้า เอ ไอ ของเราฉลาดเต็มร้อยเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลย ชนะหมดนะ มันก็ไม่สนุกอีกแหละ นะ เอาเป็นนั้นว่า เกมเขาวางแผนมาดีแล้วก็แล้วกันเนาะ เอาโอเคครับ วีรัตก็ยังอมตะได้หก turn ครับ เหลืออีกห้า turn เหลืออีกห้า turn วีรัตนะฮะ ข้างบนลงมาช่วยทันไหมเนี่ย ทันไหมทันไหม ปั๊บ น่าจะหมดแล้วครับ หมดไหมหมดไหม หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ อันนี้คือ monster ระหว่างทางนะครับ monster ระหว่างทางเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ โอ้มันยังไม่เรียบร้อย ยังมีอีกนี่ ไหมครับ ยังมีอีกเจ้าตัวนี้ โอ้โห เนี่ยเสร็จกันเลย เสร็จกันเลย ก็ไปอ่านว่าเอาแค่นี้แล้วก่อนก็ยังไม่ไปครับ ถ้าไปอีกจะจะยาวครับ จะต้องผ่านด่านนี้แล้วก็จะไปถึงไอ้เจ้าตัวด่านต่อไปเนี่ย เราจะต้องเจอนี่ก่อนเนี่ย เสียเวลาครับอีกนานยาวครึ่งชั่วโมงกว่านะครับ ก็ไปอ่านว่าเอาแค่นี้ก่อนไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอให้สนุกสนานกับ langrisser นะครับ วางแผนกับหมากรุกอนาคตนะครับหมากรุกสไตล์ญี่ปุ่นครับ ลับสมองประลองปัญญากันนะครับ ป้องกันอัลไซเมอร์นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ